ไปมื้อนี้เฮาสิไป
เซิงวะ
เซิงวัวกับ หมอต้น นี่ลูกทีมเนี่ยเลย <laughs> One day trip with หมอต้นนะครับวันนี้ ไปเซิงวัวบ้านโนนแดงกันเฮา เรากับมีบ้านใดเนี่ยมื้อนี้
กาว
บ้านโสกาวกับบ้านโนนแดงสองหม่อง ไปเบิ่งถนนหนทางเนี่ยครับกำลังไป อันนี้คอกมันบ่ เขาต้องเอาคอกนี่ลงนะ
แม่น
อืม
ขั้นตอนนี้ก็เป็นการเตรียมคอกเพื่อสิเอางัวเข้ามาครับ เข้ามาทำการผสมเทียมเด้อ นี่ครับเราก็ต้องมัดเชือก มัดหยังให้ดี อันนี้ผสมเทียมอยู่บ้านโนนแดงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ครับเรามัดเชือกมัดหยังกับกรงให้ดีๆ พอเสร็จแล้วเดี๋ยว เราก็สิไปเอางัวเข้ามาบัดนี้ครับ มื้อนี้เราก็ไปเอางัวมื้อนี้สิเอางัวเข้าคอกที่เราได้เตรียมไว้เด้อครับเด้อมื้อนี้ นี่นะครับหมอต้นเลาก็ เอาไม้กัน ท้ายคอกไว้เพื่อบ่ให้มันให้งัวนี่มันถอยออกบัดยาม เราทำการผสมเทียม นี่ครับเรา ก็สิผูกเชือกงัวพร้อมล็อกทางหน้า บัดยามเราผสมเทียมมันสิบ่ได้ดิ้นได้สิได้ นี่ครับหมอต้นเลาก็ เฮ็ดทำการผสมเทียมแล้วก็ เฮ็ดการเอา ขี้มันออกก่อนเนาะเขาเอิ้นครับแล้วก็ล้างน้ำสะอาดสะอาด ครับ แล้วก็เราก็ใส่ตัวน้ำเชื้อนะครับ เสียบเข้าไปในมดลูก เพื่อสิ ไปเฮ็ดการผสมเทียม เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่ง ขั้นตอนกันหรือว่าเบิ่งวิดีโอเพลินๆกันเลยเด้อครับเด้อ
ไปมาบ่ตกซ้ำนะ
ตั้งใจกวนคนซื่อๆเนาะ สกัดเลย
ติดอยู่แล้ววะเนี่ย กินยากไร
ได้แล้วลูกแฝด <laughs> เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวครับ ไปแล้วเขาเนี่ยไปแล้วครับน้าสวัสดีครับวันนี้
ไปบ้านนี้ต้อยก่อนเนี่ย
บ้านโสกาว เสร็จสิ้นภารกิจบ้านโนนแดงครับวันนี้ไปบ้านโสกาวต่อ อ่ะเดี๋ยวไปบ้านโสกาวต่อ
ไปบัดนี้เราก็สิเดินทางไปบ้านโสกาว บ้านโสกาวก็มีลูกค้าที่ เขานัดกับหมอต้นไว้ว่าให้มาผสมเทียมวัว การเดินทางเราก็ไปได้ทุกแบบทางขรุขระทางหยัง ครับทางแดงก็ไปครับไปเบิดไปทุ่งไปนางัวอยู่ไส หมอต้นเลาไป ลุยได้เบิดบ่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ฮัลโหลครับ
ก่อนสิฮอดก็มีการโทรหา
ครับที่ว่าจะไปซื้องัวนะครับผม
เจ้าของงัวก่อนจั่งซี้ครับ
หมอต้นครับ อีกประมาณ15 ถึง 20 นาทีน่าจะฮอดนะครับผมงัวอยู่คอกบ่ครับ ครับผมครับครับผมครับสวัสดีครับ
อันนั้นก็สติงเล่เด้เนี่ยขาวๆนั่น
ที่เด็ดสมัคร
นั่นน่ะจังว่าจังว่ามีหยังไห้อยู่ยังว่า
อันนี้เนี่ยเรียกพันธุ์เลย บามัน
อันนี้อีหยังเนี่ย
มื้อนี้ เรามาฮอดแล้วเดะมื้อนี้บ้านโสกาว
อันนี้ แดงดีบ่
บ้านโสกาวอยู่อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคามเด้อครับ เจ้าของงัวเพิ่นก็สิเลือกสายพันธุ์ว่าสิให้หมอต้นเนี่ยผสมพันธุ์ตัวใดให้ก็สิมีโปรชัวร์มี หยังให้เลือก ได้เลือกได้ตามถูกใจแล้วบัดนี้เราก็เตรียมงัวที่สิ ผสมเทียมอะครับเข้าไปในคอกคือเก่าที่ ต้องมัดให้แน่น ต้องค่อยเอามันเข้าไปล็อกขาให้แล้วก็เริ่มทำการผสมเทียมตามวิธีการที่ทาง หมอต้นเพิ่นได้ร่ำเรียนมา ได้ความชำนาญ ครับ ฟาร์มนี้เพิ่น ผสมเทียม2ตัว เพิ่นก็เรียกคนละสายพันธุ์เนาะ อันนี้เป็นตัวแรกที่เรา ทำการผสมเทียมก็เสร็จขั้นตอน เสร็จขั้นตอนเราก็ ล้างทำความสะอาด ให้น้องวัวให้วัวให้ดีครับ แล้วก็ได้ปล่อยมันออกไป เดี๋ยวก็สิไป เอาอีกตัวหนึ่งเข้ามาเฮ็ดคือกันดีครับก็อีกเป็นอีกตัวหนึ่ง ของ บ้านโสกกาวบ้านเฮา นี่อีกตัวหนึ่งครับอันนี้เขาเอิ้น มีชื่อนะตัวนี้เจ้าของเอิ้นว่าน้องไอ้ งัวน้องเขายาวว่าซั่น เขามันยาวนะเพิ่นก็เลยเอิ้นนี่ มันก็สิ นี่ก็ล็อกไว้ล็อกท้ายมัดเชือก ให้เรียบร้อย แล้วก็ ทำการผสมเทียม เข้าไปคือเก่าครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งเพลินๆกับวิธีการผสมเทียม
หมู่บ้านนี่แม่เบิ่งมันขึ้นผู้อันนี้
เดี๋ยว เสร็จแล้ว ก็สิเป็นการให้ ใบ
มันเห็นว่าตัวนั้นมันคืนเลยตัวมัน
ว่าเรามาผสมเทียม มื้อใด ผสมอยู่ไสผสมพันธุ์หยังจั่งซี้ครับเพื่อการติดตาม
อันนั้นเยี่ยน ตาน้อย
ตาน้อยอันนี้ยัง
อันนี้อีเขายาว
เขายาว เขียนอันนี้ซื้อไว้ให้เรียบร้อยป่ะ อ๋อนี่ให้เขียนซื้อไว้ นี่ซื้อไว้ให้ วันที่ ข้างหลัง
ครับ แบบวันนี้ผมมัน กลับเลยเด้อทุกคนกลับมาครับกลับมันว่าติดมันจากกันดีว่ามันที่หาครับ ยังแต่ว่าก็ไหนกันว่าผมจะเป็นมันติดแล้วอาจารย์มันติดไกลหรอก
ผ่าน
ไปขอตัวด้วยครับผม
ได้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ